It's just a laid back vibe, baby. Straight up.
เป็นทางส่วนบุคคลเลยของเราเลย
ใช่มันยังไม่ได้เป็นทางเลยเป็นทางในที่
อ๋อเป็นทางในที่ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าไม่มีใครมาใช้เลย
ไม่มีเป็นบุคคลอยู่เป็นบุคคลเป็นโฉนดอยู่
ของเราโดยเฉพาะเป็นบุคคล
ยังไม่ได้เป็นฐานะเป็นบุคเป็น ถ้าผมมีแผนจะทำเป็นปั๊มปตท
อือฮึ
ครับ ปั๊มปตทแล้วก็เป็น community mall Master plan เราตั้งใจแบบนี้เลยครับตั้งใจแบบนี้ ตั้งใจแบบนี้ส่วนพวกนี้อาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปทรงให้สวยงาม
อ่าใช่ใช่
ตามที่อาจารย์ปิติชัยท่านจะออกแบบให้มันต้องยกขึ้นประมาณเกือบเมตรหนึ่งเพราะว่าหลังจากที่เราขุด
อือฮึ
footing เนี่ยดินตรงเนี้ยมันจะขึ้นมา
อืม
ถมพื้นชั้นหนึ่งเอง
อือฮึ
ตอนนี้ดินแต่ละหลังที่จะขุดขึ้นมาตอนวาง footing อ่ะก็เยอะหลายหลายหลายคิวเป็นน้ำบาดาลที่ผุดขึ้นในที่
อือฮึ
เป็นน้ำผุดธรรมชาติ
อือฮึ
ที่พี่กุ้งถามว่าได้สำรวจหรือยังยังไม่ได้สำรวจ เดี๋ยวผมจะเอาไป sur ดูว่ามีแร่ธาตุอะไร
มี มี
เพื่อเป็นน้ำที่สามารถเอามาทำ
ติดมุง
กินได้
เป็นน้ำแร่
ของติดอยู่ติดมุงใกล้ภูเขาซีกซ้าย
ครับอยู่ตรงนี้มันผุดอยู่ตรงนี้ผุดอยู่ตรงนี้
ซีกซ้าย
ผุดแรงมาก
But a laid back vibe.